สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุทุกคนมื้อนี้ช่องแม่กอประสิทธิ์ฮักอีสานบ้านเฮา สิมาปิ้งปลาพี่น้องไปกลางมองมาอย่างนี้เพิ่นมองให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ ที่ก็สิมาป่นแหน่ เฮ็ดอาหารในมื้อเช้าสู่กันกินพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องกินอยากนำกันเด้อเอาเฮาสิปิ้งปลาซะก่อนให้สิตำหน่อไม้ส้ม ปลาสดๆนี่เต้นลงเลงลงเลงลงเลงอยู่ เฮาสิปิ้งกับตำหน่อไม้ส้มมื้อนี้เฮาปิ้งปลาซะก่อนปิ้งเช้าเกลือธรรมดาเฮานี่ละ พี่น้องวันนี้เขาก็สิเปียง ปลาใส่หม้อมาปลางามๆพี่น้องสดๆหอมๆ เพิ่น พี่น้องเอ้ย เอาไปพี่น้องบัดนี้เขาสิมาเปียงหอมๆแล้วก็สิไปตำหน่อไม้ส้มเนาะบาดนี้ เพียงไฟอ่อนๆพี่น้องครับเพียงไฟแห้งบ่นั้นสิไหม้ก่อนสุก อันนี้ เขาไว้ปลามันพี่น้องอย่างย่ามนี่ เอาพี่น้องโอ้ยมันเป็นตาแซ่บขนาดเขาไม้ปลามันพี่น้องปลามันมันย่ามนี่พุ่นน่ะ โอ้ ใส่หม้องมา สวยล่ะ หิวเขาย่างนักละยามนี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากห่างเหินกันไปนานเนาะทุกคนก็มีภารกิจหน้าที่ มือกล้องเพิ่นก็ไปนำรถเกี่ยว นี่ละว่างแล้วแล้วเบิดอ่ะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ดีมื้อนี้แม่ก็สิป่นปลากินกับผักกะเดาเนาะพอยายถินได้ไปใส่หม้องปิ้งแหน่หยังแหน่เฮ็ดปวกก็ได้ดอกหนึงเฮ็ดปวกลงดูๆนี่ นี่เด้ปลา ดุกฮะ ฮักแพงคือเก่าเด้อลูกหลานเด้อมื้อนี้กินอยู่ไร่อยู่นานี่ล่ะ
ปลูกเอาเอง
ตำป่น ใส่ละเอามาให้แม่เนี่ยมาแม่ยองเนี่ยมันสูง ตำป่นกินข้าวนำกันนี่ผักกะเดางามๆนี่ พ่อใหญ่แล้วปิ้งปลาแล้วสิตำหน่อไม้ส้ม คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานคิดฮอดคู่มื้อหั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ทันมีเวลา เหมาะเจาะกัน โอ้ตำเฮ็ดปวกก่อนนี่ดอกหนึ่งนี่ แมงวันหลายหลายมันเป็นหยังบ่แมงวันก็ได้ เฮ็ดปวกโพน เฮาสิตำเฮาก็สิเอา ปลาดุกเอากระปูใส่ แซ่บๆนำกันลูกหลาน ใกล้ปีใหม่ล่ะ คึดฮอด มาเยี่ยมยามบ้านเมือง หรือว่าอยู่พุ้นไสก็ดี อยู่เมืองนอกหรืออยู่ไส บ้านใกล้ชิดติดกันก็ให้ติดตามช่องแม่เกาะพ่อถินฮักอีสานบ้านเฮาคือเก่าเด้อลูกหลานเด้อ คึดฮอด คึดฮอด แต่ว่าบ่มีเวลา แม่เกาะพ่อถินมีเวลา แต่ว่ามือกล้องเขาก็บ่มีเวลา แม่เกาะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ คันสิเฮียนก็เป็นอยู่ดอก แต่ว่ามันก็หลายภาระหน้าที่ โอ้ย หอมเห็ดปวก ทีแรกเอากะปูใส่ก่อน กะปูตัวหนึ่ง นั่น ข้าวใหม่ปลามันเนาะ ปิ้งหอมจวดๆอยู่ ตำกะปูใส่เห็ดก่อน เมนูเฮาหลายอย่างหลายแนวตามฤดูกาล ตำบักถั่วปีกับปิ้งปลา ตำหน่อไม้ส้มกับปิ้งปลา อ่อมเขียดตานา ใส่ผักกะแยงออกดอก โอ้ย หอม ลูกหลานเด้ ตำมนๆ หอมปิ้งปลา ผักกะเดาก็หอมบางคน ปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาขาว พ่อใหญ่มาไล่แมงวันแหน่ สั่งแมงวัน สิได้กางมุ้งกินข้าวแล้วจักหน่อยนี่ เอาขึ้นสูงๆนี่ติ เอาน้ำมาล้างมือเด้อ เอาน้ำต้มป่นใส่ น้ำต้มเฮานี่ก็มีน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะ หรือว่าปลาแดกขวดก็แล้วแต่ลูกหลานสะดวกเด้อ นี่ เอาใส่สิยุบหรือสิจ้ำ ยายก็เอายุบเอาซะ หอม ซ้อนเฮาอยู่ไส คือจั่งเฮาได้ซ้อนมาอยู่เฮ้ย ฮึ เฮาถินซ้อนข่อยคือจั่งเอามาให้ข่อยอยู่ เจ้าลากซ้อนไปอีกซะบ่ ถ้วยนี่ละ มา สิได้ใส่ สิได้ตำให้แม่ยายทวดอยู่ ถือไว้ แม่ยายทวดก็อยากผักกะเดาคือกัน
โอ้ ผักกะเดาพี่น้อง ตอนซ้อน
แม่ยายทวดอยู่ในบ้านเด้ เอาอันนั้นมาแหน่ ใบผักบัวเลย หอมเลย <coughs> กินนำกันแซ่บๆ ลูกหลาน แมงวันหลายตัว <coughs> ทางนี้ก็ตอมซอย <coughs> ซอยจุ <coughs> หมอลำเพิ่นมาจ้างเจ้าภาพ <coughs> โอ้ย สีสันบ่ปานใดเด้อแต่ว่าความแซ่บมันนี่ บ่อยากเว้าอยากจาลูกหลานเอ้ย
นะเดี๋ยวไปได้ออก
ถ้วยตัวเก่าไปใส่ตำให้มีทวดก่อนข้านเฮ็ดหลายเทื่อ อ้าวพ่อใหญ่ถินแล้วปิ้งปลาสุกแล้วลูกหลาน บานนี้แล้วสิตำหน่อไม้ส้ม นึงวันโอ้อ้าวอ้าว เอาตำไปเก็บใบผักบัวมาใส่บ่ได้เอาหัวมันมา อะไรกัน หอมหน่อไม้ส้มยั่วเฮ็ดหยังน่ะบ่ผักใส่
เครื่อง
ไปเก็บเครื่องเก็บผักมา
ปลานี่เขาเอิ้นว่าไม้หีบนี่
นี่ ข้าวไหม้ปลามันเนาะหอม นี่ฮะ โอ้ยแมงวัน
ทุกคนทุกคน
โอ้จุขึ้นไปนำ
พี่น้อง อะไรอะไร สมพี่น้อง
อ่ะ จุหมอลำ จุหมอลำพระลาก่อน ก่อนล้างถุงก่อน รีดใส่ขึ้น ข้าวสวยบ่กินข้าวเด็กบ่ คือบ่เอามาเปิดละอันนี้เอาใส่ข้างกันหมดบ่
ลงเสียบเข้าไปนี่เนาะ
ห่วย
จำจุ
เอาติ๊บขาวมาตั้งพี่ที่ละตี ขวดออก
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ขวดออกใส่น้ำกัน
เจียวเดียว
ขวดไหมล่ะ
ไม่กินดูมันไปเกี่ยวเขา
อยากขอแบบไปกินข้าวเลยอะ
นี่มันมีซอยใส่จุ่มเล็บ มาลำพระลากรเพิ่นมายามเมียกอ เมียกอก็คือหอดซุ่มอยู่ไฮ่อยู่หน้า
พี่น้อง
ซุ่มเฝ้าหัวเฝ้าควาย
ผักกระเดา
ฮ่าฮ่า
โอ้ย
อาทายน้องเอิญลูกหลานมากินข้าวนำแม่แน่ ข้าวนำกันเด้อ ปิ้งข้าวเอาข้าวไหม้ปลามันกินกับตำหน่อไม้ส้มปิ้งปลา เอ้ย ป่นเห็ดใส่ปลาดุกหน้าเฮา ความจำบ่ ความก็เสร็จ ว้า
โอ้ยแซ่บ
หีบนี่จังเปิด เนี่ยถวดป่นให้ล่ะ กินแซ่บเลย ขัวไปได้ป่นขั้นบ่เบิด ฮักกับเรา มาเลยลูกหลานเด้อ หลังจากห่างเหินกันไปนาน
ตกเหล็ก
ซอยจุแล้วก็ซกเล็ก
เบิ่ง ดีอยู่บ่
แก้วไม่ขอเฮ็ดเอง
อยู่เบิ่ง
จังจงไปให้นะ ก็จนเบิดแล้ว
โอ้ขมพี่น้อง
ขมก็ขมแสบเลย
ขมแป๊ดตาย
ขมจืดเพียยังสิได้ ใส่กินเพิ่นว่ามันเป็นซั่นแล้ว บีก็บีแท้ มีแต่งัวเพิ่นให้ซื้อเขา จักรถแก่ดิน
แซ่บ
มันเป็นแนวแซ่บๆมาลูกหลานมา
ปลา
จะลืมติดตามเด้อช่องแม่กอปฏินาอีสานบ้านเฮาแล้วก็ช่องฮักอีสานบ้านเฮา นี่คือนอนลูกหลานคือเก่าหั่นล่ะแห้งขึ้นแห้งกว่าเก่า ใกล้ปีใหม่ล่ะลูกหลานสิมายามบ้าน คันมีแนวเล็กแนวน้อยติดมือมาฝากเมียกอปฏิตินก็แห้งดีขึ้น
จะเข่าแล้วติดนี่
เขาก็เขาแต่ติดมายาม คือนอด ของฝากจากกรุงเทพจากทางไกล เมียกอก็สิมีให้คือกันนี่แหละ
ก็มี
บ่ได้แรงน้ำใจดอก
หนึ่งห่อ
คือน้ำก่อน เจ้าข้าวเจ้าน้ำแล้วล่ะ มันจะเตรียมตัว ไปลกมันออกจากหญ้าบาน
กระดาษแพ้มาขายจากผู้ผม
ขมยังพอดีแสมตัว ผักกะเดาหวานเขาคือสิว่าผักกะเดา ว้าย ปิ้งปลาก็แซ่บ
ไม่กินปลาบ่เป็นในย่องเอา เออบีเอา
ปลายามนี่มัน ง่ายสิตำของทั่วปี ตำหน่อไม้ส้ม ปลาสูตรบ่ตัว
ปรินิพพาน
นะ
อู้ ผักกะเดา
มามามา
มาแม่
ได้บ่ล่ะปลามองกัน